I can swear, I can joke, I say what's on my mind if I
สวัสดีครับผม Boad Projector นะครับ วันนี้ก็มีลูกค้านะครับเป็น Toyota Hilux Vigo นะครับลูกค้าประสบปัญหาไฟหน้าเดิมๆไม่สว่างนะครับ อยากตัดสินใจมาปรับเปลี่ยนเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกติดตั้งเป็น Bi-LED นะครับ Hexa H7 นะครับเลนส์3นิ้ว วงแหวน SMD สีขาวนะครับ เข้าด่านได้ต่อทะเบียนได้ถูกกฎหมายนะครับตัวนี้ พ่อค้าเนี่ยให้แฟนช่วยรื้อไปประมาณหนึ่งแล้วพอดีลูกค้าเข้ามา ติดกันหลายคันนะครับ แล้วมันทำไม่ทันนะก็เลยรื้อไว้ก่อนเลยมาได้ถ่ายคลิปขึ้นต้นเนี่ยก็คือรื้อไปประมาณหนึ่งแล้ว แต่ตัวไฟหน้ายังใช้ได้ปกติอยู่นะครับยังไม่ได้ถอด อันเนี้ยของลูกค้าเนี่ยใส่เป็นหลอด LED มาแล้วนะครับใส่เป็นหลอด LED มาแล้วลองมาดูนะครับว่าโคม reflect ปกติใส่หลอด LED แสงเป็นยังไง เดี๋ยว อันนี้ LED ล้วนๆนะครับไม่มีตัดหมอกสังเกตดูนะครับผมแสงฟุ้งๆเบลอๆไม่มี Cutoff อะไรเลย นะครับลักษณะจะเป็นอย่างนี้เลยไฟต่ำนะครับแสงก็คือต่ำๆแบบนี้ไฟสูงนะครับดูสเปะสปะไปไหนไม่รู้นะครับผมแสงเนี่ยไม่ได้ต่อเนื่องกันเลยนะครับก็คือ ค่อนข้างที่จะ ใช้งานจริงไม่ได้ไม่ตอบโจทย์นะครับผมเป็นอันนี้คือใส่ LED มาแล้วนะครับได้ประมาณนี้เลยนะครับลองดูครับผม รถเนี่ยก็จะดูใหม่ขึ้นมานะครับเพราะว่าหลอด LED เนี่ยมันดูขาวๆนะครับแต่ดูนะครับผมอัตราการแยงตานะฮะพอค้าถอยมาให้แบบในระยะไกลๆเลยนะ เนี่ยเห็นไหมครับแสงมันจะฟุ้งๆเต็มโคมแล้วคือดูแยงตามากๆเห็นไหมครับขาวว่องไปหมดทั้งโคมเลยนะครับอันนี้คือข้อเสียนะครับสำหรับรถที่เป็น reflect โคมใหญ่ๆแบบเนี้ยแล้วเราไปใส่เป็นหลอด LED นะครับสว่างก็ไม่สว่างนะครับแล้วก็แยงตาด้วยนะครับแยงตามากๆเลย ลองมาดูกันนะครับว่าตัวเนี้ย วีโก้นะครับโคมเดิมๆ standard โรงงานเลยแล้วใส่หลอด LED มาลองมาดูนะครับว่า มันได้ค่าลักอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับค่าลักนะครับระยะ 7.5 เมตรนะครับมาตรฐาน จะต้องอยู่ที่ 400 ลักขึ้นไปนะครับคือถือว่าผ่านมาตรฐานนะครับผมผ่านเกณฑ์มาตรฐานแต่ 400 ลักตัวนี้พ่อค้าบอกก่อนนะครับจะต้องเป็นห้องศูนย์ลักที่เปิดเครื่องมาเนี่ยค่าลักเป็นศูนย์นะครับแต่ของพ่อค้าเนี่ยไม่เป็นศูนย์นะครับเพราะว่ามีหลอดนีออนด้วยแสงจากภายนอกด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายังไงเนี่ยก็คือต้องบวกหน่อยนะอาจจะต้อง400 บวกๆนะครับเรามาดูกันนะครับจุดที่แสงเข้มที่สุดนะครับคือบริเวณนี้นะ เดี๋ยวพ่อค้าจะวัดให้ดูนะครับระยะ 7.5 เมตรนะครับได้ค่าลักอยู่ที่เท่าไหร่ ตัวนี้เป็นหลอด LED มาแล้วนะครับผม ได้ค่าลักอยู่ที่ 564.2 ลัก มันมีจุดนะครับเดี๋ยวกล้องไม่โฟกัส <laughs> แป๊บหนึ่ง นี่ 564.2 ลักนะครับจุดมีจุดนะครับสังเกตดูนะครับ 4.2 นะ 564.2 ลักนะครับจำค่าลักตัวนี้ไว้ให้ดีนะครับ ถือว่าผ่านมาตรฐานไหมผ่านนะครับผมผ่านเกณฑ์มาตรฐานนะครับถือว่าขับได้วิ่งได้นะครับแต่ ลูกค้าบอกว่ามันไม่สว่างนะครับผมก็ตัดสินใจปรับเปลี่ยนไปเลยเดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยรูปร่างหน้าตารถลูกค้าจะเปลี่ยนไปสักแค่ไหนแสงที่ได้เป็นยังไงและค่าลักจะเพิ่มขึ้นมาที่เท่าไหร่ครับผม โอเคครับผมก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ Toyota Hilux Vigo คันนี้นะครับผมนี่ หล่อๆไปเลยครับผมลูกค้าเลือกติดตั้งนะครับเป็น Hexa H7 นะครับ Bi LED 3 นิ้วนะครับ HD Lens วงแหวนนะครับเป็น SMD สีขาวตัวนี้ถูกกฎหมายเข้าด่านได้ต่อทะเบียนได้ตามปกติเลยนะครับการันตีเลยหลายคนตอนนี้กำลังเห็นข่าวใน Facebook เนี่ย ว่าเขามีการปรับแก้กฎหมายไฟหน้ามีการดัดแปลงปุ๊บจับจริงปรับจริงอันนั้นไม่ต้องไปกลัวเลยนะครับผมมันเป็นกฎหมายเก่าแล้วครับผมไม่ใช่กฎหมายใหม่อะไรเลยนะครับคำว่าดัดแปลงไฟหน้านะครับสมมุติไฟหน้าเราเป็นสีฟ้านะครับไฟหน้าเราฟุ้งกระจายแยงตาอันนั้นมันผิดมาแต่ไหนแต่ไรแล้วครับผมเพียงแต่ว่าตอนนี้เขาค่อนข้างที่จะมาเคร่งครัดนะครับและจับจริงปรับจริงเพิ่มขึ้นแต่ตัวนี้เป็นกฎหมายขนส่งนะครับผมไม่ใช่กฎหมายตำรวจนะตำรวจจะไม่มีสิทธิ์มาจับไฟหน้าเราแล้วบอกว่าเอ้ยมันฟุ้งมันแยงตาหรือว่าไฟหน้าเราผิดกฎหมายนอกจากว่ามันเด่นชัดจริงๆเช่นเป็นสีฟ้าอย่างเงี้ยตำรวจจับได้นะครับแต่จะบอกว่าเอ้ยไฟหน้าแยงตาจะจับไม่ได้นะครับต้องมีเครื่องวัดนะครับผมตัวนี้เป็นกฎหมายขนส่งเท่านั้นถ้าเจอด่านขนส่งขนส่งมีเครื่องวัดวัดแล้วไฟหน้าเราแยงตาจริงนะครับผมไม่สามารถปรับตั้งลงได้อันนี้คือจบเลยนะครับผิดจริงนะครับแต่การติดตั้งโปรเจคเตอร์พ่อค้ายังการันตีเหมือนเดิมนะครับยังต่อทะเบียนได้ปกติไม่ผิดกฎหมายครับผมไม่ผิดกฎหมายแน่นอนฟันธงนะครับ ตัวนี้ลูกค้าติดไปนะครับวงแหวนเป็น SMD สีขาวนะครับลองมาดูวงแหวนกัน นี่แล้วลูกค้าติด ตั้งนะครับไฟหรี่หลอดไฟหรี่แทนของเดิมนะเป็นสีฟ้าไอซ์บลูอ่อนๆแบบนี้นะครับเราจะเห็นอยู่ นะครับเป็นสีฟ้าๆแบบนี้เลย นะครับอันนี้คือไฟหรี่ นะครับส่วนตัวไฟ วงแหวนเนี่ยเป็น SMD สีขาวนะครับผมลองดูใกล้ๆสีขาวแน่นอนนะครับตัวนี้การันตีเลยกล้องพ่อค้ามันจะออกติดฟ้านะครับไฟหรี่เนี่ยสีไอซ์บลูยังเห็นแทบจะเป็นสีฟ้าเข้มเลยนะครับส่วนวงแหวนสีขาวจะเห็นออกติดฟ้าๆหน่อยๆแต่จริงๆไม่ฟ้าการันตีขาวแน่นอน นะครับรอจะจบๆเลยวงแหวนนะครับเป็นชิป SMD นะครับชิปตัวเดียวกับ Daylight Daytime ของ Benz ของ BM เลยเพราะฉะนั้นหมดห่วงเรื่องอายุการใช้งานใช้กันยาวๆลืมไปเลยครับผม งานติดตั้งนะครับผมทางร้านใช้ตู้อบโคมชิวกาวใหม่นะครับสังเกตดูครับผมโคมจะปิดสนิทเข้าเขี้ยวเข้าล็อกเหมือนเดิมทุกจุดนะครับผมการันตีโคมไม่ช้ำน้ำไม่เข้านะครับงานใส่ไฟนะครับบัดกรีด้วยตะกั่วทุกเส้นนะครับร้อยสายไฟด้วยกระดูกงูทุกเส้นใช้ท่อหด นะครับผมของวางอยู่ตรงนี้ทำตรงนี้เลยลูกค้านั่งรอกันอยู่ด้านข้างนี้เองนะครับก็จะเห็นพ่อค้าทำเลยนะครับว่าใส่กระดูกงูจริงๆนะครับบัดกรีจริงๆแบบนี้เลยโอเคเดี๋ยวเราลองมาดูไฟหน้ากันนะครับตัวนี้เป็นเรื่องความสวยงามนะครับที่ได้ขึ้นมาเนี่ยรถลูกค้าจะดูเป็นรถที่ใหม่ขึ้นมาจากของเดิมเลยทีนี้มาดูเรื่อง ความสว่างนะครับว่าจะได้ประมาณไหนครับผม ไฟหน้าตัวนี้นะครับเป็น Bi-LED นะครับกินไฟเพียง 35 วัตต์เท่านั้นนะครับกินไฟน้อยกว่าหลอดเดิมมากๆนะครับผมลองดูนะครับ Bi-LED นะครับจะต่างจากไบซีนอนนะครับไบซีนอนเนี่ยจะต้องรอ recharge เวลาที่เปิดนะครับนานกว่าหลอดจะติดนะครับ 3-5 วิเลยนะครับส่วน Bi-LED เปิดปุ๊บติดปั๊บสว่างทันทีเลยแบบนี้เลยนะครับและ Cutoff คมๆเลยครับผมเห็นไหมครับ คัทออฟเป็นแบบ RHD นะครับขึ้นซ้ายลงขวานะครับผมสูงต่ำทำงานด้วยระบบ solenoid นะครับผมตัวนี้เวลาเรายกไฟสูงเนี่ยท้องแสงด้านล่างจะไม่หายนะครับเป็นการเปิดม่าน Cutoff ขึ้นไปนะครับไม่ได้ใช้การยกแสงขึ้นไปเพราะฉะนั้นแสงด้านล่างเนี่ยอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ทำให้เราเนี่ยเห็นได้ไกลขึ้นและไฟเราสูงขึ้นนะครับผมตัวนี้คือถ้าเราเปิดอย่างเงี้ยแยงตาแน่นอนนะครับถ้าเราตั้งไฟมาตรฐานนะเปิดอย่างนี้คือแยงตาแน่นอนอย่างนี้คือไม่มีการแยงตาแน่นอนนะครับลองมาดูด้านหน้ากันนะครับ นี่ เห็นไหมครับมันต่างจากการใส่หลอด LED ที่เราใส่อยู่เมื่อกี้นะครับที่ลูกค้าใส่มาเมื่อกี้เราจะเห็นว่าในโคมเนี่ยเราจะเห็นเป็นสีขาวฟุ้งเต็มโคมเลยเห็นไหมครับแต่อย่างเงี้ยเราเห็นไฟเป็นจุดเล็กๆเท่านั้นเองนะครับลูกค้าลองพิจารณาเอาเองเลยนะครับว่าแบบไหนมันแยงตากว่ากันนะครับที่เราเห็นเมื่อกี้ก่อนจะติดตั้งนะครับกับหลังติดตั้งไปเป็นแบบนี้ครับผมแบบไหนมันแยงตากว่ากันนะครับทีนี้ลองมาดูค่าลักนะครับหลอด LED นะครับใส่กับ reflect เดิมเมื่อกี้ได้อยู่560 กว่าลักเนาะ ตัวนี้เดี๋ยวดู จะได้ค่าลักที่เท่าไหร่นะครับ เหมือนเดิมนะครับระยะเดิมเลยนะครับ 7.5 เมตรนะครับผม ได้อยู่ที่ 1,843 ลักนะครับผมเมื่อกี้พอเข้ามาใกล้มันเพิ่มไป 2,000 กว่าไม่ต้องนะครับดูตอนแรกนะครับ 1,843 ลักขึ้นมาจากเดิมอีก 2 เท่าเลยครับผม นะครับหมดห่วงเลยครับผมตัวนี้สว่างสว่างเหลือๆแน่นอนนะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูเรื่องอัตราการแยงตากันนะครับมันสว่างขึ้นมาจากเดิมขนาดนี้นะครับแสงเรามองด้วยตาก็เห็นแล้วว่ามันสว่างกว่าหลอด LED เมื่อกี้แน่นอนนะครับแต่อัตราการแยงตาเป็นยังไงประเทศไทยนะครับจะไม่ได้วิ่งสวนกันตรงๆแบบนี้นะครับตรงๆแบบนี้คือชนประเทศไทยวิ่งซ้ายแซงขวาสวนกันบริเวณด้านขวานะครับพ่อค้าจะตั้งกล้องให้อยู่ ในระยะเดียวกับตัวโปรเจคเตอร์ข้างขวาเลยนะครับแล้วค่อยๆลดระดับลงเรื่อยๆนะครับลดระดับกล้องลงเรื่อยๆนะครับผม ต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับผ่าน blue effect นะครับและแยงตาทันทีผ่าน blue effect และแยงตาทันทีระยะแยงตานะครับอยู่เกือบๆถึงป้ายทะเบียนเลยเพราะฉะนั้นหมดห่วงครับผมไม่มีรถรุ่นไหนที่คนขับนั่งขับแล้วเตี้ยขนาดนี้แน่นอนนี่นะครับสังเกตดูนะครับด้านบนเนี่ยแสงตัดมืดสนิทเลยนะครับไม่มีแสงขึ้นไปส่องตาใครนะครับที่เราเห็นสีฟ้าๆเนี่ยคือ blue effect ตรงนี้นะครับตรงจุดตัดของแสงนะครับเราผ่าน blue effect เนี่ยและแยงตาทันทีผ่าน blue effect และแยงตาทันทีเพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งไฟสูงเกินอันนี้แยงตาแน่นอนนะครับถ้าเราตั้งไฟระยะมาตรฐานไม่แยงตาแน่นอนครับผมลองดูอีกที่นะครับ นี่ครับลดกล้องลงเรื่อยๆเห็นไหมครับผ่าน blue effect และแยงตาทันทีผ่าน blue effect และแยงตาทันทีเนี่ยพ่อค้าขยับกล้องนิดเดียว นะครับขึ้นนิดเดียวก็ไม่แยงตาแล้วนะครับต่ำลงมานิดเดียวก็แยงตานะครับขึ้นนิดเดียวไม่แยงตาแล้วต่ำลงมานิดเดียวแยงตาทันทีครับผม แบบนี้มันอาจจะไม่ชัดนะครับเดี๋ยวพ่อค้าจะให้ดูเป็น สะท้อนจากกระจกเลยนะครับจำลองสถานการณ์นี่จากกระจกข้างหลังนี่นะครับว่าเราขับรถสวนกับวีโก้คันนี้เราจะเห็นไฟหน้าเขาแยงตาแบบไหนยังไงครับผม ตอนนี้กล้องอยู่นอกตัวรถนะครับเอาเข้าไปในตัวรถนะครับระยะพนักพิงระยะสายตาเราเลยเวลาที่เราขับรถนะครับนี่เราจะอยู่ระยะสายตาเราอยู่ประมาณตรงนี้เลยนี่เราเห็นไฟหน้าเป็นลักษณะนี้นะครับเห็นไหมครับเป็นจุดเล็กๆกลมๆเท่านั้นเองยกเว้นว่าเรายกไฟสูงเห็นไหมครับไฟสูงคือแยงตาทันทีนะครับต่ำไม่แยงตาสูงแยงตาทันทีนะครับต่ำไม่แยงตาสูงสว่างไกลทั้งซอยครับผมโอเคครับผมสนใจสินค้าสนใจงานติดตั้งดีๆเนียนๆร้าน Boad โปรเจคเตอร์สี่แยกไฟแดงเขาน้อยปลวกแดงจังหวัดระยองช่องทางการติดต่อพ่อค้าจะทิ้งไว้ที่ซ้ายมือล่างของจอคลิปนี้พ่อค้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อค้าด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านเราเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ